ดูทำเขาสิปลายเดี๋ยวพี่ระดาเขาตื่นหรอก
ก็มือพี่ระดานะสิคะ ทั้งเย็นทั้งแข็งทื่อเลยอะค่ะ เหมือน
เหมือนอะไรล่ะลูก
ปลายพูดไม่ถูกค่ะ คุณพ่อลองจับดูสิคะ
ทำไงได้ล่ะคะ วันๆคุณระดามณีเธอทานยาเป็นกำๆฉีดยาอีกก็ไม่รู้ตั้งกี่เข็ม ฤทธิ์ยาคงมีผลต่อร่างกายไม่มากก็น้อยล่ะค่ะ
คงจะจริงอย่างที่คุณพิมพ์พูดละค่ะ คงจะเป็นเพราะฤทธิ์ยา
อาการหนักอย่างเงี้ย น่าจะไปโรงพยาบาลยังดันทุลังอยู่ได้
บางที พี่ระดาอาจจะรู้ตัวเองมาโดยตลอดก็ได้นะครับ
ปลายสงสารพี่ระดาจริงๆเลยค่ะ
ดูสิ เป่าปีแล้วหน้าคุณพิมพ์แบบนี้ ไม่อายเขาบ้างหรือไง
ถ้าฉันเป็นคุณปลาย ฉันก็คงจะร้องไห้เหมือนกัน คุณระดามณีเธอน่าสงสารจริงๆ
คุณหนูฝากจดหมายถึงคุณเมธค่ะ
จดหมาย จดหมายอะไร มันสำคัญขนาดไหนระดามณีถึงใช้จดหมาย
สำคัญมากค่ะ เกี่ยวกับคุณพิมพ์โดยตรง
ร้องไห้ขี้มูกโป่งอีกตามเคยนะ คนดีของพี่
พี่ระดา พี่ระดาตื่นแล้วเหรอคะ ขอโทษค่ะ คุณพิมพ์เองเหรอคะปลายนึกว่าพี่ระดาซะอีก เสียงเหมือนเหมือนค่ะ
คุณลดามณีนะเธอเดาไว้ไม่มีผิด ถ้าคุณปลายมาเห็นสภาพเธอเนี่ยจะต้องปล่อยโฮออกมา แล้วเธอก็จะกระเซ้าคุณปลายแบบที่ฉันพูดเมื่อกี้ล่ะค่ะ
ปลายรักพี่ระดา ปลายเป็นห่วงพี่ระดาค่ะ น้ำตามันก็เลยพลานไหลออกมาง่ายๆ
ไม่ต้องห่วงพี่หรอกยายปลาย พี่สบายดี
คุณลดามณีฝากมาบอกคุณปลายอย่างนี้นะคะ ฉันพูดได้เหมือนมากไหมคะ คุณลดามณียังฝากบอกอีกว่า คุณปลายเนี่ย โชคดีกว่าฉันมาก
หมายความว่าไงคะ ปลายไม่เข้าใจค่ะ
เกือบไปแล้วยายปลายเอ้ย เกือบเข้าไปอยู่ในโถวิญญาณแทนพิมพ์ออนซะแล้ว
พิมพ์ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ใจพิมพ์มันคอยคิดถึงแต่บ้าน พิมพ์อยากกลับบ้าน
ไม่โน พยายามปล่อยวางให้ได้ เวลานี้เราเป็นวิญญาณ ที่อยู่ในโลกของวิญญาณ
พิมพ์เป็นคน พิมพ์ไม่ใช่วิญญาณ
เป็นคน แต่ไม่มีตัวตนก็ไม่มีประโยชน์
พิมพ์เป็นคน เป็นคน คุณระดามณีตั้งหากที่ไม่ใช่คน
อ้าว กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมมาเงียบๆคิดจะแกล้งผมหรือไง
ฉันไม่ชอบเล่นเป็นเด็กๆกลับมาได้สักพักหนึ่งแล้ว รู้ตัวหรือเปล่าโม เธอเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ไม่เบาเลยนะ
นึกยังไงมาชมผม นี่ดึกมากแล้ว พิมพ์ไปนอนเถอะ อยู่คนเดียวได้นะ
แล้ว แม่ไม่อยู่เหรอ
คุณอาไปวัดถือศีล วันนี้วันอะไร พิมพ์จำไม่ได้หรือไง
ดีเหมือนกัน เราจะได้อยู่กันตามลำพัง เธอเป็นผู้ชายที่น่าสนใจมาก ฉันอยากรู้จักตัวตนของเธอให้ดีกว่านี้ ฉันต้องการเธอนะโมก
อย่านะพิมพ์ เราจะปล่อยให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นอีกไม่ได้
ทำไมล่ะ ฉันต้องการเธอนะโมกอย่าขัดขืนฉันได้ไหม
พิมพ์ปล่อยผมนะพิมพ์
โถโมก น่านะ
พิมพ์ หยุดนะพิมพ์ พิมพ์ผมขอร้องพิมพ์อย่าทำอย่างนี้พิมพ์พิมพ์เป็นแล้วพิมพ์ พิมพ์ผมขอร้อง พิมพ์จะทำอย่างนี้ได้ไหมพิมพ์ ทำไมพิมพ์กล้าทำแบบนี้ ทำไมพิมพ์ถึงมีความต้องการ ที่
ที่อะไร
ที่ร้อนแรงอย่างนั้นเหรอ ไม่เห็นจะน่าเกลียดตรงไหน ฉันทำมามากกว่านี้อีก
พิมพ์พูดออกมาไม่อายปากบ้างหรือไง
อายทำไม นี่มันโลกสมัยใหม่ ผู้หญิงน่ะมีสิทธิ์แสดงความรู้สึกได้
พิมพ์รู้ตัวหรือเปล่า ว่าพูดอะไรออกมา
ชีวิตทนทุกข์ ต้องฝืนอดกลั้น ตัวตนนั้น ไม่กล้า เปิดเผย